เมนูวันนี้ก็คือลาบห่านครับ ลาบห่านบ้านทุ่ง นี่ครับ ประมาณสามโลได้ กำลังมั่นครับ อ่ะโอเคครับ
บ่แยกหนังเนาะ
สิบนาทีผ่านไปเนี่ยฮะ ข้างใน ปีก ลาบแบบลวก หลังจาก ชำแหละแล้วก็ลวกเครื่องในหนังเนื้อ นี่ครับ เพื่อเสร็จลาบ คล้ายๆลาบน้ำตกนะครับ เบิ่งสีสันครับพี่น้อง ห่าน อายุประมาณปีหนึ่งกำลังมัน อันนี้เข้ามาหั่นนะครับหั่นเรามาปรุงเราจะมาล่วนน้ำไฟที่หนึ่ง นี่ครับหั่นหนึ่งโต น่ากินครับพี่น้อง อ้าวเสร็จแล้วเราก็ไปหั่นต่อครับ เราไปหั่นครับ นี่ครับ หลังจากลวนมาแล้วก็มาหั่นครับนี่ครับบ่ต้องสุกหลายเด้อครับนี่เดี๋ยวเราต้องลวนไฟ ไอ้ขึ้นมาเจียวกระเทียมที่หนึ่งครับนี่พร้อมเพิ่มฮะ หำ
ถ้าต้มสุกมันจะเหนียว
ไม่ต้องสุกมากไม่งั้นมันจะเหนียว อันนี้กินได้ด้วยครับนี่ นี่ได้อยู่ด้วยกันนี่ นี่ จิ้มแจ่วก็ได้กันครับพี่น้อง นี่ เกิดเนี่ยต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
สุกจัดเลยแหละ
นี่ครับ กรอบๆครับพี่น้อง นี่ จิ้มแจ่วขมๆนี่ เนี่ย เป็นใจลาบ
กรอบบ่ล่ะ
อืม ก็สุกหลายมันหยาบ มันจะเหนียว ครับ เกินนี่ กรุบกรุบกรอบครับนี่ นี่ครับแจ่ว อืม
นี่วะซูจี
จิงจีคือหัวใจ อืม อิ่มพี่น้อง เบิ่งไปทายไปน้ำก็กินไปน้ำอิ่มเลยได้นี่ บ่ต้องลาบก็ได้ครับ แซ่บ อืม อ่ะโอเคครับ
ผสมโซดาน้ำ
นี่ครับเพราะว่าตับห่านนี่มีประโยชน์มากโปรตีนสูง
อืมหอม
นี่
ตับห่าน อืม
ท้ายรายการ หนังเป็ดหนังห่าน เบื้องต้นก็เจียมกระเทียม
เจียม
เจียมกระเทียมอะไรวะเจียวกระเทียม สีสัน น้ำมันเราไม่ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันหมูน้ำมันตัวมันเองอะแหละก็คือ
น้ำมัน
น้ำมันเป็ด
เป็ดก่อน แล้วก็ใช้ไฟอ่อน ที่หั่นไว้ลงไป มันจะผักหมอ โอเคเด้อกระทะร่อน ผักปรุงน้ำ
นี่คือการเคี่ยวนะฮะ เคี่ยว
เคี่ยว ก็ใส่ปรุง
เบื้องต้นเราเอาเอาเป็ดเอามาลวกลวกน้ำ พอ พอเหือมเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็มาหั่น หั่นแล้วก็มาลวนลวนกับเครื่องเจียวที่หนึ่ง เพื่อมันหอมให้มันเข้าเนื้อ นี่ฮะ มันเราบอกแล้ว มันก็คือมันเป็ด ในตัวมันเอง อันนี้น้ำต้มเป็ด แต่มันเห็นเป็นนี่น้ำคุกคิกอะฮะ คุกคิกคุกคิก พอมันสุกแล้วก็ ปรุงเครื่องลาบต่อไป
เอาอย่างนั้น
อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ
แค่นี้นะ
เพราะว่าอย่าให้สุกมากไม่งั้นจะเหนียว
แล้วก็ใส่พริกก่อน
ใส่พริกก่อนอันดับแรก ข้าวคั่วอย่าเพิ่งใส่นะเพราะว่ามันจะ
ให้มันเย็นก่อน
มันจะ เปื่อยจะละลายมันจะพอง เอาพริกป่นใส่ก่อนอันดับแรก เราปล่อยให้มันเย็นนะครับปล่อยให้มันเย็นสักครู่ก็จะเอา ข้าวคั่วหอมใส่
แล้วเครื่องปรุง
เครื่องปรุงใส่ตอนนี้เฮาก็ใส่แต่พริกป่นไว้อย่างเดียวครับ อ่าโอเคครับ แค่แค่ไม่ได้ใส่อะไรเนี่ยก็หน้าตาก็ประมาณนี้แล้วเนี่ย นี่ครับน่ากินครับพี่น้อง เราเห็นบนเด้อครับ
นี่ต้ม
ไม่ยาก
นี่ต้ม
นี่ต้มกะ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับพี่น้อง
สมุนไพร
นี่ฮะ นี่ฮะผักของเราก็จะเป็นนี่ครับ ต้นใบมันปู นี่ฮะ กินกับยังกระแสบครับ นี่ก็ลงมาข้างบนนะ ต้องใบอ่อนๆ นี่ครับ ยอดใบมันปูภาคใต้คือสู่จันนะครับว่า มันเป็นจังไดรสชาติแบบใด นี่เอาแก่ๆนี่เลยเนี่ยเอาไม่ต้องอ่อนมากก็ได้นี่ นี่อ่ะ โน่นก็ถึงข้างบนโน่น ใบมันปู กินกับลาบเป็ด ลาบห่านหรือน้ำพริก ส้มตำก็ได้ นี่ฮะอันหนึ่งครับ ต้นมะกอก นี่เด็ดเลยยอดมันเนี่ย นี่ นี่เลยนี่ ต้นสะเดานี่ต้นกระถิน นั่นแหละเอาลูกอ่อนมา หักกิ่งมาเลย เนี่ยต้นสะเดา นนก็ต้นเอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวไปดูก่อน ตามด้วยตูมซาอุหรือตูมญี่ปุ่นเนี่ยฮะ พอดีเพิ่งตัดไปครับ เพิ่งตัดไป เพื่อไม่
ต้นนี้
ง่ายในการเก็บ
ปลูกพร้อมๆกันกับสวนเลยต้นนี้
กิน นะฮะ นี่ฟังนี่ก็ไรนี่ เดี๋ยวแต่ยอดมันให้มันแตก อ่า อ่าโอเค
กินดีดีครับ
พอ
กินสมแบบ สม สมหวาน รสกิน
นี่ฮะ
หอม
ใกล้ๆแต่ที่
นี่ฮะ
กินกินแค่หมู
นี่ก็คือบัก
ไหนยอด
เอาไปไหนวะข้างบนนู่นนะ
ยอด
นู่นนู่นนู่นยอดอ่อนนู่นฝั่งนู่น
เอาตัวยอดนี้เหรอ
ยอดประกอบน้ำ อ่านั่นแหละ พืชผักสวนครัวว่าต้องไปปลูกครับปลูกที่เดียวกินได้ตลอดชีพ
พืชผักสวนครัวเราไปปลูกครับ
<laughs> บ่ต้องไปปลูกหมายถึงว่าไม่ได้ปลูกหลายเทื่อปลูกที่เดียว
โอ้โห
เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีพ นู่นนู่นไปตรงฝ่าไอ้หุ่นใช่ไหม ยอดใบซอง ภาษาลาวใบซองฝ่าภาษาไทยกันยังมูกันฮะ เป็นยาเย็นอ่ะ นี่ฮะ ใบซองฝ่า อันนี้ก็คือใบ
มูเฮีย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
มูเฮีย
ใบชูรส ต้นชายา อ่ะโอเคครับแค่นี้แหละ
ไปมอกมา
นี่ฮะผัก เตี้ยว ผักอีเลิศ หมากฟัก นี่ครับสังเกตบ้างครับ สมุนผักตามท้องตลาดด้วยครับนี่เกิดเองทางธรรมศาสตร์ ประกาศกระหล่ำบ่มี มีอยู่ท่านได้เกิด อ่าไม่ยังบัดนี้ ทอดยังนี่
ทอดใบไม้ครับ
นี่ครับ ผู้เดียวผ้าเห็ดหรอนี่
นี่นะ
ทอดใบมี
ครับทอดใบมีครับ
โอ้ยเบิดแนวทอดพี่น้องทอดใบมี
นี่นี่เลยสูตรเด็ดครับ ผลกรอบไปด้วย
อ๋อนี่
ทอดใบเบิด
บ่ทอดบ่ได้บ่
ได้อยู่ครับพ่อจะกินปะ
อืม
ก็จะเห็นมันกรอบครับนี่กำลังกรอบนี่
อ๋อ
เห็นปะ
หาเบิ่งพี่น้องเป็นได
แล้วต้องหา แล้วบอต้องหา อุ้ยผักผักสดๆออร์แกนิกเยอะแยะ
หอม
หั่นด้วยนะคะฟักนะ
ทุกอย่างผักปลอดสารหมด เพราะว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้
นี่ครับ อันนี้ปลูกเอง
เพราะเราขี้เกียจ
อันนี้ปลูกเองผมอยาก
โอ้โห วางระเบิดครับ
กรอบไหมพ่อกรอบปะ
นี่ครับ
ให้คุณ
ถ้าเราจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวลองหยำมาก่อน
ยังบ่ปรุง
อือหืออือ
มันปะ
แต่ไข่มันไหน
อืม
คล้ายๆเนี่ย
มันปะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงให้กิน
อ๋อมีปรุงมีปรุงอีก
รอสักครู่ แม่นครับปรุง
อืม
ที่เด็ดครับ
อือหือ เราเห็นแล้วพี่น้อง มันก็คล้ายกับ อืมมันนะ
ไปไหม
อืม
ระวังลูกอ่ะ
นี่ฮะ
อุดรเดือดมาก
มันเป็นแบบ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวปรุงให้เบิ่ง
เอาไปเหลือไป สว่าง
อือหือ
เราจะปรุง
ระวัง
บ่เคยกินครับแต่ว่าแซ่บ
ฟังเสียงเสียหัวเราะเลยอ่ะ
ขนาดบ่ปรุงนะ
อือหือ
ท็อปเหรอ
มันรสชาติคล้ายๆกับ
ท็อปท็อปเหรอ กูว่ากูจะคอปท็อปอยู่เหมือนกัน
กับมันฝรั่งฮะ
ตัวกูกูมันจะย่างใส่
คล้ายๆมันฝรั่ง
เป็นสมุนไพร
ว่าเดี๋ยวจะย่างใส่คอปท็อป
อืม
โบราณ
รวมกับ
เอาจักรยานขึ้นรถไปได้ล่ะ
ระหว่างเกิดรถขับไป
อืมโอเคครับแค่นี้ครับ
วงในบอก
เย็นนะ
แต่ผมเห็นด้วย
เฮ้ย
ขั้นตอนต่อไปก็คือปรุงลาบ
ปรุงลาบ
ที่ฮอด
โอ้
นี่กูเฮ็ดได้
ยข้าวคั่ว
อือหือ
หรอนี่สามมื้อยังบ่ได้ อยากยันหนามาเลยบ่
ข้าวคั่วค่ะ
หอมไก่
หอม
ที่เราลงเลย
บ่ใจอีหลีเดี๋ยวว่า
โอ้ยบ่ได้กัน
ปึ๊บ
โอเค
เจ้าแต่
นี่ฮะ
บ่ได้เอาไปเจ้าใส่หลาบ
โอ้เห็นแล้วส้มพุงแก้ม
อืม
ใส่ใส่ใส่
เห็นแล้วเจ็บพุงแก้ม ทำไมถึงเรียกปลาแดก
เสร็จแล้วก็
นี่
ครน
ช่างมันเถอะ
แอนเหมือนอีสานว่าจะแบบแอน
ปลาแดกเนี่ยต้นรากสับรากฐานเนี่ยมันมาจากคำว่า
อืม
แดกที่แปลว่าแหลก เขาจะเอาปลาชิ้นเล็กๆที่มันกินไม่ได้สัดส่วนเนี่ยก็คือเอามาสับให้มันแหลกแล้วก็ยัดเข้าไปในไหใส่เกลือ
ไม่ไม่เขาเอาทั้งตัว
เขาเลยเรียกว่าปลาแหลกแต่ว่าภาษาท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าปลาแดก
แล้วปลาร้าล่ะ
ปลาล้าเนี่ยภาษาเป็นภาษาภาคกลางเวลาไปหมักหมักดองเนี่ยมันจะมีลาขึ้น เขาก็เลยเรียกว่าปลาลาขึ้นแต่ผัดผวนเพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นปลาลา
ข้อมูลอ้างอิงจากไหน
ฮะ
ก่อนข้อมูลอ้างอิงจากไหนก่อน
กู นี่แหละ เป็นผลไม้มาจากมาเลเซีย
ชิม
อ่า
ตอนที่ทหารสหรัฐอเมริกามาสร้างถนนมิตรภาพอยู่ที่โคราชเนี่ยเขาก็โรยไปด้วยถนนเส้นทางมิตรภาพ
ปลาร้า
ไม่มันเป็นมาจากภาคเหนือมะละกอนะ มาจากภาคเหนือ มันแบบมีสองผัวเมียคนหนึ่งที่แบบรอรอลูกอยู่อย่างเงี้ยเออ
อ่า
แล้วลูกมารอนานไงกว่าลูกจะมา
อ่า
เออแม่ก็เลยถาม มาละกอ
กูฟังตั้งนานเลยหาได้
มาละกอ ก็เพี้ยนมาเพี้ยนมามาทางอีสานมาละกอมาละกอมาละกอ
ฮะ
แล้วบักฮุงล่ะ
มาละกอ ฮะ
เขาเรียกมาลากา
มาละกออ๋อมาละกอ
ทอดมะกรูด แกงมะกรูด อ่ะ นี่ครับใส่ใบตอง คืออยู่หาอยู่หน้าอยู่ของยุทธานี่แหละ
อื
นี่ครับมื้อนี้ลาบเป็ดบ้านทุ่งแบบบ้าน
เอาเอาเลือดอีกทำพ่อวะนี่นะครับ
ๆหลังจากสุกแล้วอันนี้ก็สุก
หลังจากสุกแล้วนะ
ต่อไปก็เป็นแบบสูตร
สูตรอ่ำ
โบราณ
อ่ำเลือด
เขาเรียกอ่ำเป็ด
แล้วก็เลือดสด
ใส่เลือดสดๆเพราะเป็ดมันเป็นยาเลือดเป็นยา ใส่หมดเลยก็ได้
สรุปมันเป็ดหรือห่าน
ห่านเรียกเป็ดก็ได้แล้วแต่ ตระกูลเดียวกัน นี่ฮะ
ถ้าเฮาใส่เลือดนี่ปุ๊บเฮาต้องเพิ่ม ความอันนี้เขาได้บัดนี้
ปรุงไปอีก เพราะมันจะจืด
แมน เฮาต้องเพิ่มรสชาติ
ใส่ไปอีกหน่อยเลือดเพราะว่ามันมีน้อย เอา อันนี้ก็ไปทอดนะครับนี่ทอดได้
นี่ เฮาต้องเพิ่ม
ปรุงไหมอีกรอบหนึ่ง
แมน
โบราณเขาว่ากินเลือดหั่นเลือดเป็ดสดๆมันจะเป็นภูมิต้านทาน
ปึ๊บ มันจะบนนัว
เพราะธาตุมันแข็งธาตุมันแรง
มันจะบนนัว
เอาก็ประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ก็จังสาหร่ายทอดนะ
อันนี้ก็
อืม
แซ่บนัว
อร่อยนะ
ครัวบ้านทุ่ง
อืม
ใบใบใบ
นั่นแหละ
ใบบักมี่ทอดครับ หรืออีกชื่อหนึงที่เขาเรียกว่า
อร่อยไหม อ่า
ขนุน
อืมคืออย่าง เออคืออย่าง
สแกนหน่อย เพื่อรสดีห้อง
เป็นในประสาทเป็นในประสาท
ครับครับ
มันสาหร่าย
อืมงั้นไม่ต้องซื้อสาหร่ายเลยซื้อแบบมีดเดี๋ยวกิน เนี่ย
โอ้
อืม อ่ะลองชิมดู
เป็นไงครับเชฟ
เป็นไงเป็นไง
เอาเอาเอาถ้วยหน่อยอันไม่ใส่อันไปให้ลุงดำได้ไหม
โอ้มันมันก็บอกมันชอบเหมือนกัน อือหือ
ถ้าบอกว่าแม่กินได้ก็คือกินได้แหละ
อืม
กินได้เลยคุณกินของจะสอง
ตักต้ม
ไปให้ลุงดำ อ่ะลูกอ่ะเอาแบบเอาไปส่งปากไป
ห่อนบ่เนี่ย
บ่พี่ห่อน ไปย่างดีๆอย่าลืม เอาหาบัดนี้หาหา
เล่นขยับมุมปาก
กินไหมแบบนี้
ใบบักมี่ทอดกรอบ
ทอด อ่ะ
โรยผงรสดี
ดูครับ ฟังเสียงกับกรอบแค่ไหน อือหือยังกับกินกากเขาเรียกอะไรนะ
แคบหมู
แคบหมู
อืม
อร่อยเนาะไม่ต้องไปซื้อสาหร่ายเลยเนี่ย เนี่ยสาหร่ายบ้านเฮานี่ โอ้ยแซ่บเด้อไม่ต้องไปซื้อเลยสาหร่ายแพงๆอ่ะ
เก็บมาอีก
อืม
อืม
เสียง เอส
อื
เอ็ม อาร์
ม
อืม
ฟรี
ต่อไปนี้กินทอดแบบนี้กินเล่น
อืม
กรอบไหม
ครับพี่น้องแทนสาหร่าย
แซ่บ ไม่เอาไหม
ใบอีหยังนี่มันแม่นใบบักหมี่นี่
ใบมะกรูด
คุณประโยชน์มันคืออย่าง
ปอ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 
อันน่าใบมะกรูด
อ้าวนี่คุณไม่รู้เหรอ
ผมไม่รู้คุณรู้เหรอ
ไม่รู้
เอาเอาไอ้มะกรูดดิกินมะกรูดได้กรอบไหม
มะกรูดก็กรอบอร่อย
เอา อืม
อืมกรอบครับผม
หอม
อืมน้ำลำไย
เอาเอาตะไคร้ด้วยตะไคร้ด้วย
เออน้ำลำไย
อืมอันนี้ทอด
น้ำลำไย
เนี่ยตะไคร้กรอบไหม
ตะไคร้
ฮะ
กินเลย
ตะไคร้
ตะไคร้
เคี้ยวเลย ไม่ต้องถามว่าอะไรคืออะไรกินก่อน
กรอบเบิดตัวอย่างข้างถอด
อืม
ขนอด
อืม
อืมอ่ะโอเคครับพี่น้อง
อืม
ดีกว่าแกงเนาะ
นี่ฮะ
แกง
อย่าโดนแกง
ลาบเป็ดบ้านทุ่ง
ฮะ
อันนี้คือ
ไปกับอ่ำเป็ด
โอเคครับ อ่ะโอเคครับหลังจาก
น้องพี่หญิง
จัด พิธีแล้วก็
มาท่านจุก
กินครับพี่น้องวันนี้ เอา กินเลย
จะเริ่มจากยังก่อนแล้วมัน
เริ่มจากการห่อผัก
เอาข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวสวยใช่ไหม
ข้าวเหนียวก็มี
เอาข้าวเหนียวมา
เลี้ยงคงแบบอ่อนหน่อยกว่านี้นะ
ต้มเป็ดอันนี้อ่ำเป็ดใส่เลือด อันนี้ลาบเป็ด
เป็ดดิ
เป็ด
ทาน
เอ้ยห่านห่านห่าน
เฮ้ยห่าน
อ่า
อย่าว่าสามตัวนั้นนะ
director
พี่จีเอาจานไหมแม่
อันนี้ก็คือ
อันไหนไม่เอาเลย
ฟักแมว
จะเอาจานตักไปนู่นชุดหนึ่ง
ก็คือมะระหวาน อันนี้ผักมกผักเม็ก
ตักมานี่เลย
ชิมดูกรอบไหม
ครับมายิงกินได้อยู่
ท่านหลอกคอดอยู่ ถามมันว่าเบิดจักตูแล้ว
อืม
แต่ว่าเฝ้ากินเฝ้ากินอยู่นี่
อ๋อเราเอาออกจากปากมากูเนี่ย
ฝักไม้อ่ะ
ครับ อืม เป็นรสของลาบ
ข้าวเหนียวมีนะใครจะเอาข้าวเหนียว
ทางภาคอีสาน
อืมเบาเย็นพอเขากิน
ตอนเหนือนะครับ
ข้าวแข็ง
คือลาบเนี่ยจะมีสองรูปแบบนะเป็นลาบที่เอาหนังไปทอดนะครับกับเอาลาบเนี่ยที่เอาหนังเนี่ยมาลวกใส่กับเนื้อ อันนี้เป็นสไตล์ลวกนะครับ นี่ฟัวกาฟัวกา ฟัวกาไหนฟัวกา ตับห่านตับห่านนะครับ ฟัวกา อืม อันนี้เป็นลาบ อ่า มีเดียมแรนะครับ หรือว่ามันแรเลยเนี่ยอร่อยครับได้เข้าถึงพริก ข้าวคั่วเครื่องในของต้นหงต้นหอมเนี่ยได้รสชาติได้กระแทกเข้ามาเต็มๆ
อ่ะ ดูผักด้วยผักด้วยผักมีอะไรบ้าง
ส่วนในส่วนของใบ
ใบ
ผักต่างๆนะครับ
ใบผัก
รวมไปถึงยอดของอย่างนี้
ผักเม็ก
ภาษากลาง
เม็ก
เม็ด
This is the make <laughs> อืม
ผักเม็ก
ก็ ฟาดฮอลลินนะ
นี่ มันปู
อ่ะ สำหรับคนที่ไม่ถนัดกินใบแบบดิบๆแบบนี้นะมีทางเลือกมานำเสนอครับนั่นก็คือ นี่ครับ
ทอดกรอบ
นำไปทอดกรอบครับผม อย่างเช่น ใบมะกรูดทอดกรอบนะครับ
ใบบักมี่
รสหวานรับประทานง่ายรวมไปถึงใบขนุน ทอดกรอบ นี่ฮะ อันนี้คือใบขนุนนะครับ
โอ้
ฟังเสียงทีครับ อือหือ
เอาแต่
อร่อยกรอบฟันแตกฮะ
ไม่กิน
<coughs> รวมถึง น้ำลำไย ที่เราปลูกเอง
ยำกันเนี่ยยำกันเนี่ย
อันนี้คือฟักครับ กรอบ หวาน
อืมอืมอืม
อร่อย ต้มครับทีนี้มาต้มต้มหั่น ต้มที่ดีมันจะมีดีที่น้ำ
เสร็จยัง
เราลองมาซดน้ำเป็ดดูฮะ ขออนุญาตนะครับ โอ้ย ชุ่มคอ กลมกล่อมฮะเรามาดูเนื้อเป็ดกันว่ามันจะเหนียว ดึงออกไหม เนี่ยตกอ่าห่านห่านเนี่ยผิด อือหือ
อันนี้ต้มแป๊บเดียว
ไม่มีกลิ่นคาว เนื้อ ไม่ได้เหนียว
ไม่ใช่คาวก็เป็นห่าน
ครับผมขอจบการรีวิวอาหารอย่างแต่เท่านี้ฮะ
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนี้ขอสมาชิกครอบครัวบ้านทุ่งฮะ
เอ้าสิไทยกับไทย
นะฮะ
นี่แม่ครัวนี่แม่ครัวนี่แม่ครัว
อืม
ผู้วันแห
วันเนี้ยวันเนี้ย
เอาปลากันว่าแม่นบอก
ผู้ผู้ผู้มาผู้มาอาศัยกินครับ
โอ้ย วันแหกบ
นี่เลยไทยนี่
มาตรวจกินครับ
มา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 อาศัยครับ
มานี่เลย ไทยนี่ไทยนี่มาหยังนี่ อันนี้ว่าหยังก่อนเนี่ย
ยัง
เมื่อวานแห
นี่เลย กินหยัง กินหยังวะนี่
เวลากินกบเพิ่นบ่ อ่าเฉพาะกบเพิ่นเฮียเป็นหมื่นตัว
แต่จังว่าวันเบิ่งกบวันเอากบหมื่นตัวหรือสิพันตัว
เตี่ยอยู่ในท้อง
อ่าโอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ